ซึ่งต้องบอกค่ะว่านี่ถือเป็นครั้งแรกที่กระบวนการสภานะคะสามารถถอดถอนนักการเมืองได้สำเร็จ
ครับ
ซึ่งภายหลังจากที่สนชมีการลงมติเรียบร้อยแล้วนะคะฝ่ายของประธานสนชค่ะคุณพรเพชรวิชิตชลชัยออกมาระบุนะคะว่าสนชปฏิบัติหน้าที่แทนวุฒิสภาที่ยุบไป ดังนั้นยืนยันนะคะว่ามีอำนาจพิจารณาถอดถอนนักการเมือง หรือแต่งตั้งบุคคลต่างๆมาทำหน้าที่ตามกรอบอำนาจเดิมแม้ว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะถูกยกเลิกไปแล้วนอกจากนี้นะคะแม้ว่าคุณยิ่งลักษณ์เองจะอ้างว่าถูกถอดถอนมาแล้วถึงสามครั้งแต่ว่าคุณพรเพชรก็บอกค่ะว่ายังเหลือข้อกฎหมายที่ว่าด้วยการตัดสิทธิทางการเมืองห้าปีที่ต้องดำเนินการ
กี่ปีมาแล้วที่ผ่านมา ก็ดำเนินกระบวนพิจารณาอย่างนี้ก็คือพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว นะท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็พ้นจากตำแหน่งนายกไปแล้ว วุฒิสภาสมัยนั้นก็ดำเนินกระบวนการถอดถอน นะก็โต้แย้งอย่างนี้บอกตำแหน่งฉันไม่มีแล้ว มาถอดถอนทำไมคำตอบง่ายๆก็คือว่ามันมีกระบวนการต่อไปว่าถ้าถูกถอดถอนแล้วก็จะถูกตัดสิทธิ์การดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้าปี ด้วยเหตุนี้เนี่ยหลักกฎหมายนี้ก็ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเฟิร์มแล้วหนักแน่นแล้วนะครับ ไม่ใช่ข้อโต้แย้งอีกแล้วนะครับ
ประธานสนชยังประเมินผลการลงมติการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะบอกว่าสนชหนึ่งร้อยเก้าสิบคนที่ลงมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นดุลพินิจส่วนตัวของสมาชิกสนชแต่ละท่านยืนยันนะคะว่าไม่มีการชักจูงหรือว่าล็อบบี้ผลการตัดสินล่วงหน้าเพราะเชื่อว่าสมาชิกสนชศึกษาและก็เข้าใจพยานหลักฐานในสำนวนคำร้องของปปช จนเห็นความผิดของคุณยิ่งลักษณ์ ส่วนกรณีที่สนชนั้นลงมติไม่ถอดถอนคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภารวมถึงคุณนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาตามคำร้องของปปชนะคะเรื่องนี้ประธานสนชคุณพรเพชรบอกค่ะว่าการตัดสิทธิ์การอภิปรายของสมาชิกสภาซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สนชส่วนใหญ่น่าจะเห็นว่าในเมื่อรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นถูกยกเลิกไปแล้วประกอบกับการแก้รัฐธรรมนูญใหม่ไม่สำเร็จไม่เกิดความเสียหายจึงไม่น่ามีความผิดนะคะนี่ก็เป็นความเห็นล่าสุดจากทางประธานสนชเรื่องของการถอดถอนบุคคลสำคัญทางการเมืองสามท่านด้วยกันค่ะ
ครับ ใช่ครับก็เดี๋ยวต้องคงต้องติดตามกันต่อนะครับคุณยิ่งลักษณ์เองตอนนี้มีทั้งคดีในเรื่องของการเมืองมีคดีอาญาเข้ามาด้วยเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าความคืบหน้าในคดีต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ